สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวที่วัดเขาอังคารนะครับเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านผมนี่แหละครับเพื่อนๆที่นี่นะครับก็มีพระนอนองค์ใหญ่นะครับเพื่อนๆซึ่งสวยงามมากและเก่าแก่มากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมบริเวณโดยรอบของวัดนะครับผม และนี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นอุโบสถนะครับผมอุโบสถที่ สร้าง เลียนแบบ ศิลปะขอมนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะประยุกต์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่นะครับก็จะมีพระพุทธรูปหรือพระปฏิมานะครับ ล้อมรอบเป็นกำแพงแก้วอุโบสถนะครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ เหมาะกับการมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาทำบุญนะครับผม วันนี้ผมก็ถือโอกาสได้มาทำบุญที่นี่ด้วยนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมนานๆจะมาทีนะครับ และที่เราเห็นนี้นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็คือใบ เรียกใบเสมานะครับเพื่อนๆเป็นใบเสมาเก่าแก่มากเลยนะครับเพื่อนๆที่ขุดค้นพบที่นี่นะครับผม อายุประมาณ 1,200 ปีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าใบเสมานี้นะครับก็ ช่วงหน้าของรูปปั้นรูปแกะสลักเนี่ยนะครับ ก็อาจจะถูกแกะไปนะครับผมอันนี้คือสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมแต่ตรงนี้คือหุ่นยังอยู่นะครับ แต่หน้านี้คือทำขึ้นมาใหม่นะครับ วัดนี้นะครับก็อยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากเขาพนมรุ้งนะครับ เพื่อนๆก็ ผมได้ทำคลิปเขาพนมรุ้งไว้แล้วนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็คลิปล่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ไปตามชมดูได้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากมาเที่ยวเขาพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม และนี่นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวชมด้านในของกำแพงแก้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นใบเสมาที่หลงเหลือนะครับ หุ่นข้างล่างนี่เป็น เก่าแก่นะครับ แต่ส่วนหน้านี่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มาแปะกันนะครับผม เป็นศิลปะที่งดงามและสวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆ อายุเก่าแก่มาก ประมาณ 1,200 ปีได้นะครับ ตั้งแต่สมัยธราวดีนะครับเพื่อนๆ ซึ่งแถบนี้นะครับก็จะเป็นแถบของขอมโบราณเก่านะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกอีกแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาชมข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมด้านในพระอุโบสถนะครับ เรามาวัดแล้วเนาะเราก็ต้องมาไหว้พระสวดมนต์กันก่อนนะครับ มาขอพรกันก่อน นี่นะครับเป็นศิลปะที่ประยุกต์นะครับเพื่อนๆ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะครับ งดงามมากเลยนะครับผมเหมาะกับการถ่ายรูป และก็บรรยากาศที่นี่นะครับก็คือเย็นสบายนะครับ เพราะว่าอยู่บนเขานะครับผม นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้เดินนับนะครับว่าพระปฏิมาที่อยู่อ้อมนี้นะครับ มีกี่องค์นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะครับ เข้ามาข้างบนนี้นะครับ ก็จะเย็นสบายมากเลยนะครับ สวยงามมาก เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะครับ เพื่อนๆ อาจจะ ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ แต่ก็คนบุรีรัมย์ก็จะรู้จักกันดีนะครับ เพราะวิวทิวทัศน์ที่นี่สวยนะครับผม นี่นะครับก็มาไหว้พระขอพรนะครับ ให้เพื่อนๆ มีความสุขมากๆนะครับ เพื่อนๆที่มารับชมนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยว่าบริเวณโดยรอบนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับใบเสมามีทุกมุมเลยนะครับ เพื่อนๆขุดเจอที่วัดนี่แหละครับผม ซึ่งงดงามมากเลยนะครับ นี่นะครับบางใบนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะถูกขโมย ถูกแกะไปนะครับ ในสมัยก่อนๆนะครับผมก็เสียดายมากเลยนะครับ เป็นศิลปะของเก่าของแก่ของโบราณของที่นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นที่ไหว้พระอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น พระ ปางปฐมเทศนานะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่ก็เก่าแก่เหมือนกันนะครับ ประมาณ 100 กว่าปีได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ งดงามมาก และตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับ เป็น ตำหนักของปู่ วิริยะเมฆนะครับผม ใครมาก็ต้องมาขอพรตรงนี้จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นใบเสมา3ใบนี้ไหมครับ ที่ยังคงอยู่งดงามสวยงามและโบราณเก่าแก่มากเลยนะครับผม นี่นะครับ โดยเฉพาะองค์กลางนะครับ ใบกลางนะครับผม เป็นใบที่เก่าแก่โบราณมากที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ วิวบรรยากาศโดยรอบนะครับของวัดก็มีจุดชมวิวด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆมาชมจุดชมวิวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจคนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้รับชม ได้เรียนรู้กันอีกนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม ขอบคุณมากนะครับที่มารับชม สวัสดีครับ